ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเก็บน้ำมหาสวัสดิ์นะครับ โอเควันนี้เราจะมาดูกันว่าก่อนที่เราจะเริ่มงานตอกเสาเข็ม จะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ เป็นการสำรวจพื้นที่แล้วก็เตรียมงานนะครับ ผมอยู่กับพี่พรชัยแล้วก็คุณบอยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เจอกันครับ
เข้ามาทำงานที่ประปามหาสวัสดิ์เที่ยวนี้เราก็ต้องมีการ1สำรวจพื้นที่2เส้นทาง3ทางเลี้ยว ว่าเสาเข็มเราเนี่ย ความยาวสัก17 เมตรสามารถเข้าได้ไหม
ครับ
พื้นที่ที่เครื่องจักรเราดำเนินการนำเข้ามา สภาพถนนหรือเขาเรียก access road เนี่ยรับน้ำหนักเครื่องจักรเราได้ไหม2เส้นทางระหว่างการนำเข้าเราก็ต้องมาสำรวจว่าบ้านข้างเคียง มีปัญหาในการทำงานกับเราไหม
อันนี้เพื่อลดความเสี่ยงของการทำงานระหว่างทำงาน
3 เพื่อลดความเสี่ยงนะ ของการทำงาน
คือเราต้องการทำงานให้ได้โดยที่ปัญหาน้อยที่สุดนะครับ หรือว่า หยุดทำงานเพื่อเคลียร์ปัญหาน้อย เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเราต้องดูให้ครบก่อน แล้วป้องกันความเสี่ยงหรือว่าหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ
มันก็จะแบ่งเป็น2 step นะครับก็คือ1ทำงานด้านใกล้อาคารข้างเคียง
ครับ
2ทำงาน ด้านใกล้แท้ง ดังนั้น
ใกล้แทงมันมีปัญหาอะไร ถ้าทำตรงนี้
ถ้าการทำงานใกล้แท้ง1ก็อย่างเราก็จะเห็นพื้นที่ที่อยู่นี่นะว่าเขาเอาดินมาสต็อกเพราะฉะนั้นการทำงาน ก็ต้องหน้างานจะต้องมีการเคลียร์พื้นที่ปรับพื้นที่2จากพื้นที่ปัจจุบันซึ่งเป็นดินเดิม ก็ถมมานานแล้วไอ้เรื่องปัญหากับเครื่องจักร ดินอ่อนคงไม่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะอันนี้เขาถมมาเป็น10 ปีแล้วเพราะฉะนั้นก็เพียงแต่มีการเคลียร์พื้นที่หน้าดิน ดังนั้นของ paco มีทำงาน2ระบบ คือระบบตอก กับไม่ตอก เพราะฉะนั้นระบบตอกมีอะไรบ้าง
ครับ
ใช่ไหมก็คือ pile drive T-ball บวกตอก
pile drive คืออะไร pile drive
ก็คือหมายถึงยกเสาเข็มขึ้นมาแล้วก็ตอกเลยนั่นคือ pile drive นะครับ
อ๋อใช้ตุ้มน้ำหนักตอก
ใช้ตุ้มน้ำหนักตอก
ซึ่งมันก็จะมีเสียงนิดหน่อย เสียงดังไม่ใช่นิดหน่อยมันเยอะแหละ
จะ มีหนึ่งขั้นตอนการทำงานของระบบตอก ข้อเสียก็คือ1แรงสั่นสะเทือน2เสียง
ซึ่งถ้าเกิดเป็นมีแท้งแบบเนี้ย คิดว่าได้ไม่ได้
ถ้าแท้งแบบนี้ ไม่สามารถทำงานได้ครับ
อ๋อมันจะทำให้กระเทือนจนแท้งร้าวได้ใช่ไหม
แรงแทงร้าวซึ่งเกิดปัญหากับข้างเคียง
ครับ อันนี้แบบ
นะครับ
มูลค่าถ้าแท้งร้าวเนี่ยซ่อมน่าจะ
โอ้โหหลายสิบล้าน
หลายสิบล้านแน่นอน
หลายสิบล้านครับหลายสิบล้านหลายสิบล้าน
รู้ป่ะ <laughs> ผมเห็นในตรงเนี้ยเขาปักอันนี้เป็นเขตแนวใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนมันจะมีท่อหรือเปล่าใต้ดิน
แนวเขต ใช่มี หนึ่ง แนวท่อน้ำสอง
นี่เราไปดูข้างในได้ไหม
ได้ แนวท่อน้ำหรือแนวสายไฟ
ฮะ
ซึ่งเขาจะ ทำสัญลักษณ์ให้รับทราบว่า
อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการประปา
ใช่ครับ
ครับ ซึ่งก็ สมมติฐานได้ว่ามันอาจจะมีท่อใต้ดินอยู่ท่อที่ใต้ดินมันจะเป็นพวก กลุ่มสายเคเบิลหรือว่าเป็น ท่อดับเพลิงนะครับ นี่เป็นหลักหมุดสำหรับ
เป็นหลักหมุดครับ เปิด
ระยะผัง
ระยะผังในการทำงานในผัง
ครับ ครับ
นะครับ
โอเคถ้าเป็นลูกค้าแบบเนี้ย พื้นที่ตรงเนี้ยที่เราจะมาตอกเนี่ย ดินแบบเนี้ยคือก็ต้องจัดการให้หมดก่อน
เขาก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้เราโดยที่
ครับ
ก็เบื้องต้นก็เคลียร์เป็นพื้นที่เรียบมาตรฐานทั่วไป
อืม
ไม่จำเป็นกับถึงกับเรียบสนิทใช่ไหมฮะเพื่อเครื่องจักรเราทำงานได้
ครับ
หลังจากเคลียร์เสร็จ แต่ถ้าการที่จะทำงาน ใกล้แท้ง ระบบตอกก็จะไม่เหมาะ มันก็จะมีระบบไม่ตอก
อืม
ระบบไม่ตอกก็มี2วิธี คือการ auger ไปถึง pile tip หรือ ที่เขาเรียกว่า FCPCG
อ่า
นะฮะ ส่วนอีกระบบหนึ่ง ก็เป็น Jack in Pile
ครับส่วนโซนนี้โซนซ้ายนี่เหมือนกันนะเราก็เหมือนจะได้งานด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะโซนซ้ายเนี่ย
ครับ
ขั้นตอนการทำงานการสำรวจพื้นที่ เราก็ต้อง
ครับ
ดูว่าอุปสรรค
ครับ
ขั้นตอนการทำงานมีอะไรกีดขวาง
ดินนี่เป็นดิน
เป็นดินเดิม
ที่ทำ
ดินเดิมที่ซึ่งสามารถที่ไม่มีปัญหากับเครื่องจักรเครื่องจักรสามารถทำได้เลย
มานานแล้ว อ๋อครับครับ
เพียงแต่มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย แล้วก็อุปสรรคก็คือ1เสาไฟหลักต่างๆจะต้องออกพร้อมนู่น 2
เสาไฟตรงนี้ เขาต้องเลือกไหมหรือว่าเราหลีกเลี่ยงได้
รื้อออกเขาทางหน้างานต้องดำเนินการให้ทางเรา
ครับ
รื้อออกพร้อมกับอาคารข้างเคียง ซึ่งได้แจ้งทาง ผู้ว่าจ้างทราบเบื้องต้นว่าต้องระยะห่างจากแนวดิ่ง ไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวาอะไรก็แล้วแต่
อืม
ระยะที่2 เมตร
ครับ
นะครับเพื่อให้การทำงานได้
คือตรงเนี้ยบางคนอาจจะคิดว่าไม่ใช่ปัญหาแต่ว่า
และ ใช่
แนวเสาเข็มอ่ะปันจันมันเป็นแนวสูง
ถูกต้องครับ
เสาเข็มก็เป็นท่อนลักษณะยาว
ใช่ครับ
การที่จะมีแท่งลักษณะนี้โผล่ขึ้นมาจากดินเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะไปขวางการทำงานได้
ถูกต้องครับ
มากเลยใช่ไหมฮะ
แล้วอีกประเด็นหนึ่ง ก็คืออุปสรรคใต้ดิน ก็ที่เห็นก็มีท่อมีรางน้ำ ซึ่ง
อืม
ทางหน้างาน
ดูรางน้ำหน่อยเป็นยังไง
เนี่ยเป็นฝาปิด
อ๋อตอนนี้คือเป็นท่อแน่นอน
เป็นท่อแน่นอนเป็นรางน้ำแน่นอนเป็นท่อระบายน้ำ
ท่อตรงนี้ ครับ เป็นท่อตลอดแนวถึงนู่นเลย
ใช่เป็นท่อยาวเพื่อสำหรับ
แล้วนี่คือต้องทำยังไงครับต้อง
ก็ ถ้
ต้องรื้อออก
าขวางก็ต้องรื้อออกให้เราแล้วก็ต้องดูข้างล่างด้วยว่า เทคอนกรีตไหมถ้าเทคอนกรีตก็ต้องเจาะคอนกรีตให้เรา
โอเคก็คือไม่งั้นก็จะตอกเสาเข็มไม่ได้
ทำการทำงานไม่ได้
ครับ ครับ
และพื้นที่การทำงาน ซึ่งพื้นที่ตรงเนี้ย ผังแรกตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่แคบดังนั้น
อ่า
การเจรจา เราต้องใช้พื้นที่ถนนที่เห็นเนี่ย เป็นพื้นที่การทำงานระหว่างที่เครื่องจักรทำงานอยู่
อืม
ก็คือต้องปิด หัวปิดท้าย รถไม่สามารถวิ่งเข้าออกได้ในการทำงาน
อืม
จะใช้งาน รถวิ่งเข้าออกได้เฉพาะเครื่องจักรแล้วก็รถส่งเสาเข็มของ paco เท่านั้นหรือเจ้าหน้าที่ของ paco เข้ามาดูงาน
อ๋อโอเค ก็เหมือนก็ต้องมีflagman อยู่
ใช่ต้องมี
หัวท้าย
แล้วก็จะต้องมี
คอยกั้นธงไว้ครับ
เขาเรียกอะไร barricade กั้น กันรถ ก็ต้องขออนุญาตจากเจ้าของพื้นที่
อืม
ก่อนทำงาน เพราะว่าต้องเรียนนิดนึงว่าเครื่องจักรเราเนี่ยใหญ่มาก คือรัศมีในการทำงาน ถ้าเป็นรัศมีวงกลมก็15 เมตร นะครับ ซึ่งยังไม่เกี่ยวกับเสาเข็มซึ่งเสาเข็มเราจะต้องสต็อกไว้อีกที่หนึ่ง
ครับ
การทำงานทำไมต้อง15 เมตรจริงๆ11 เมตรทำได้ไหมมันก็สามารถทำได้ แต่เพื่อความปลอดภัยขั้นตอนการทำงาน
ฮะฮะ
15 เมตรจะสะดวกที่สุด
ครับครับ
นะฮะ
โอเคงั้นก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ อืม ลูกค้าก็น่าจะได้ วิธีการดูพื้นที่มาระดับหนึ่งว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ ครับ
หลายๆอย่างเนี่ยก็ บางครั้งลูกค้าจะมองว่าไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าสำหรับผู้รับเหมาเสาเข็มแล้วเนี่ยมันคือ อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ก็ได้เพราะว่ามัน
คือทุกอย่างละเอียดอ่อนหมด
อืม
ซึ่งปัญหาใต้ดินบางที ซึ่งเราเคยเจอมาหนึ่งขณะทำงานไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับผิดชอบต่อไปท่อน้ำประปาระเบิด
ครับครับ
สอง ไปเจอสายไฟใต้ดิน แต่ปัจจุบันเนี่ยไอ้เรื่องแก๊สเนี่ยคงยังไม่มีเพราะว่าถ้าเรื่องแก๊สใต้ดินเนี่ยเขาจะมีหลักเขตมาตรฐานของเขาให้เรารับทราบ ดังนั้นมันจะมี2ประเด็นใหญ่ๆที่เจอก็คือ ท่อน้ำประปาใต้ดิน2แล้วก็สายเคเบิลหรือสาย
โอเค
ใต้ดิน
ครับแล้วก็พวก
ที่เป็นหลักในการทำงาน
แผงอะไรด้านหลังแล้วก็ สิ่งที่มันเป็นความเสี่ยงพวกนี้ก็ต้องระวังให้ดีครับ โอเควันนี้ก็ได้ความรู้กันพอสมควรนะครับ ไว้โอกาสหน้าเราอาจจะพาไปดูเรื่องอื่นอีกต่อไปนะครับ
ครับผมครับครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ครับครับสวัสดีครับ